สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในเกม Among Us อีกแล้วนั่นเองนะครับยูฮู วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับ ทุกคนมาเล่นกันแต่ว่าเรามีหัวข้อข้างล่างนะครับ เห็นไหม คือว่าเนี่ยเรานะฮะ ไม่ได้มีหัวข้อมานานนะครับ คือเราไม่ได้มีหัวข้อในช่องเลยนะครับ ในตอนเล่นนะครับ ไม่มีตั้งแต่เริ่มช่องเลยนะครับ ทุกคน แต่ว่าวันนี้นะครับเรามีแล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นกันนะครับ แต่ว่าอ้าวหลุด disconnect งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ let's go มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาเล่นเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วครับทุกคน เดี๋ยวขอปรับหน้าจอแป๊บหนึ่ง นะครับทุกคน ประมาณน่าจะพอนะครับ เพราะว่ามันก็ขยายเกินมาแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเล่นก่อนนะ โอ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้วว่าอะไรเนี่ย โถเอ้ย นี่นะครับคือเราเนี่ยเล่น map Airship มาหลาย EP แล้วนะครับ คือ map Airship เนี่ยมันเป็น map ใหม่ครับ แต่ว่าเราเล่นมาหลาย EP แล้วเนาะเราก็จะมาถ่ายแบบเดิมบ้างนะครับ เราจะมาถ่ายแบบเดิมบ้างเพราะว่า map ใหม่ที่เราถ่ายเป็นกว่า10กว่า EP แล้วเนาะแล้วก็จะมาถ่ายกันนะครับ อุ้ยไฟปิดไฟปิดไฟปิดตั้งแต่แรกเลย ต้องรีบไปเปิดไฟก่อน สีฟู จะนิ่งทำไม คนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้วยืนห่างไว้ยืนห่างไว้ จับฆาตกรให้ได้อะทุกคนข้อนะสีชมพู โอเคครับทุกคน Boiler Room เหรอครับ Boiler Room ผมมีต่อสายไฟตรงนี้ ชึบ Open Waterway ครับ ผมไปที่นี้ก่อน ชึบ เฮ้ย เปิดประตูด้วย เข้าไปแล้วปิดประตูด้วย โอ้โห นี่คือคลิกรัวๆเลยนะบอกเลย อุ้ย Open Waterway คือหมุนใช่ไหม ชึบ ชึบ เดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อนได้ไหมเนี่ย ชึบชึบชึบหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนเร็วๆหมุนใช้แรงจริงอ่ะ หมุนมันใช้แรงจริง เอ้า กดทำไม เอ้า กดทำไม ฮัลโหล โห ตาย3ศพ เขารีบกันทำไมฮะ เล่นต่อไม่ได้เหรอ หา why me why me ไอ้มีพิรุธตรงไหนก็ทำ quest นะ ฉันว่าถ้าไม่ใช่ ซันนี่ช็อปแน่ๆชัวร์ เนี่ยเดี๋ยวมาดูโหวตผมแล้วจะรู้ว่าผมไม่ใช่เอา คุณโหวตผมเลยคุณจะได้รู้ ว่ามาขนาดนี้แล้วอ่ะ เมื่อขนาดนี้แล้วอ่ะนั่งดีๆก่อนไหมเนี่ย อุ้ย มีคนตรงนี้ ร้องเพลงนี้ทำไมอ่ะอยากร้อง อุ้ยโหแบบเน้นปิดไฟฆ่าแล้วก็เน้นปิดประตูฆ่าด้วยทุกคนพูดจริง ผมว่านะ ผมน่าจะไปเปิดไฟกับเขาดีกว่า จะได้ไม่มีพิรุธ ใช่ไหม จะได้ไม่มีพิรุธเพราะผมไม่ใช่อยู่แล้วไง ชุบ โอเคนี่ มันนัวไฟแล้วกันตรงนั้นอ่ะ โอเคสวย มาดูฉันทิ้งขยะนี่ เห็นไหม ไม่มีใครมาดูเราทิ้งขยะเลยอ่ะทุกคนมานี่มานี่มานี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มุดท่อเหรอ มุดท่อเหรอ เมื่อกี้มุดท่อเหรอไม่มีใครมาดูเราทำ quest เลยอ่ะ ทิ้งขยะทิ้งขยะครับ คือ นี่เห็นไหมฉันขึ้น เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วถ้าใครเห็นผมขึ้น คนนั้นต้องชดใช้ให้ผมต้องขอโทษผม แล้วทำไมมันบั๊กเหรอเนี่ยเมื่อกี้หมุนแล้วแต่ว่ามีกฎก่อน ชึบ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 เฮ้ยปิดไฟอีกแล้ว มันปิดไฟอีกแล้วอ่ะทุกคน ปิดไฟแบบ เน้นปิดไฟฆ่าเลยเหรอ เน้นปิดไฟฆ่าเลยเหรอถามจริง อุ้ย อะไรวะน้าผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย อะไรวะนะ มันฆ่าแต่ตอนไหน ฆ่าแต่ตอนไหนอะ โหซันนี่ช็อปแน่ๆยังไงก็ซันนี่ช็อปอะชัวร์ ยังไงก็ต้องเป็นซันนี่ช็อป เพราะสีฟ้าตายไปแล้วสีฟ้าไม่ได้โดดท่อใช่ไหมใช่ แล้วทำไมไม่โหวตซันนี่ช็อป ทุบเมาส์เลยนะ บอกแค่นี้ จับไม่ได้ จับได้แล้ว ข้อความข้างล่างเขียนว่าได้ไหม เราได้แล้วแต่ว่ามันไม่ยอมโหวต ข้อความข้างล่างไม่เข้ากับอันนี้เลยโถ่เอ้ยข้อความข้างล่างที่เราดีไซน์มาแท้ๆ ฮะ อะไรเนี่ย ผมอยู่คนเดียวแล้วผมไปเปิดไฟด้วยดีกว่า เผื่อแบบว่า อุ้ย อันนี้ช็อปไม่ใช่เหรอ โอ้โอ ใครซ่อมชีพจร มันจะเป็นชีพจรได้ไงในเมื่อชีพจรไฟดับมันยังใช้ได้อยู่ยกเว้น communication สีขาวน่าสงสัย เพราะว่ายังไงก็รักซันนะชัวร์ ไปแล้วไปแล้ว จับได้แล้วแต่ว่าไม่ใช่ ยังจับไม่ได้สรุปยังจับไม่ได้ ไม่ใช่โอ้โหซวยเลย ซวยเลยโถเอ้ย ผมไป นี่ดีกว่า อุ้ย ไปดูนี่ดีกว่าครับ อย่าฆ่านะ อย่าฆ่านะ อย่าฆ่านะเพื่อน เพราะว่าไม่ใช่เพื่อนนะจะเป็นคนละพวกอ่ะคนละพวกน่าจะเป็นฆาตกรชัวร์แน่นอน กดรัวๆเลยตอนนี้ อุ้ยไฟปิดไฟปิดไฟปิด ผมว่าสีชมพูอ่อนต้องเป็นแน่ๆสีส้มอ่อนอ่ะเพราะเขาเหมือนเดินตามผมอะทุกคน อะไรอ่ะเหมือนเดินตามผมนะ เหมือนเขาซื้อใจอ่ะ คุณเมย์ก็เดินได้ไม่ใช่หรอ เฮ้ยโอ้โห เราเรนแน่ๆ เมื่อกี้เห็นเป็นสีเหลืองอ่ะทุกคนสีเหลืองเดินผ่านอ่ะ รู้ว่าสีชมพู ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้จับไม่ได้เลย map พอรัสมัน ฟินสำหรับฆาตกรสุดแล้วอ่ะ crewmate มันจับไม่ได้อ่ะ มันจับไม่ได้อ่ะทุกคน เขาว่าน่าจะโบยเราแน่เลยว่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ สีชมพูอ่อน เอาใช่ ใช่จังนั้น เย้ จับได้แล้ว จับได้สักทีทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนข้อความข้างล่างก่อนแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนข้อความข้างล่างก่อน มันจับได้เลยไง ขอเปลี่ยนข้อความข้างล่างก่อนนะ ขอไปเปลี่ยนข้อความข้างล่างก่อน ว่าดีใจมากจับได้แล้ว ผมจะทำแบบนี้แหละ ผมเปลี่ยนข้อความเลยเพราะว่าตอนแรกใช่ไหมจับได้ไหมใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยจับได้แล้ว ต้องไปเปลี่ยนข้อความก่อน เปลี่ยนข้อความก่อนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง โอเค เปลี่ยนข้อความเรียบร้อย พร้อมโชว์ครับ หลังจากที่มันจับไม่ได้ใช่ไหม อันนี้จับได้แล้วครับ นี่ครับเห็นไหม เอ๊ะดีใจดีใจ เย้ ดีใจมาก เห็นไหมเปลี่ยนข้อความเรียบร้อย